สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Volvo 940 เป็นเครื่องเดิมครับ เกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันและแก๊ส LPG ครับ เอกสารครบ พร้อมโอน รถอยู่อยุธยา สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของเองเลยนะครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว